สวัสดีนะคะ ทำดอกไม้ธูปเทียนลอยกระทงกันค่ะ แต้มกาวเนาะ อันนี้กระดาษย่น กะระยะแล้วตัดเอานะคะ แบบนี้จับจิกจิกจิก พับมา แต้มกาวเป็นระยะนะคะ นี่อย่างนี้ ใช้วิธีการพับ จะใช้วิธีการพับอย่างนี้นะ อันนี้จะง่ายหน่อย สำหรับมือใหม่และคนที่ไม่คุ้นเคยเนาะ กระดาษย่นนี่ดึงก่อน จะดึงก่อนหรือว่าทำแล้วค่อยดึงก็ได้นะ นี่ จิกแล้วก็พับ จิกกีบเขาอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ กระดาษย่นนี้ความหนาความบางอยู่ที่เรานะว่า เราอยากได้หนาอยากได้บางอยากได้ฟูน้อยฟูมาก อยู่ที่ผู้ทำนะคะ นี่เรียบร้อย แบบนี้จะง่ายหน่อยค่ะ สำหรับมือใหม่เนาะ คุณที่ไม่เป็นก็คืออาศัยการพับเลย ใช้วิธีการพับง่ายสุด พับพับกีบพับกระดาษเข้าไปอะค่ะ หลังจากนั้นใช้ด้ายพันอีกรอบหนึ่ง เพื่อความมั่นใจนะ สักสองสามรอบ เวลาใช้งานหรือเวลาขายเราก็ดึงออกอย่างเงี้ย เขาก็จะบานค่ะ แต้มไก่รอบหนึ่งนะ พันก้านเขา แบบนี้เนาะ เก็บงานนิดนึง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนเขา สวัสดีค่ะ